QDHouse คอร์ปอเรชั่น ขอเจิญผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอเชิญร่วมงาน QDHouse ลูกทุ่งอินเตอร์ 2022 ในธีมงานบ่มีเขา บ่มีเฮา บ่ว่าจะเป๋นบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่สนับสนุนเฮาเสมอมา พนักงานในเครือ ช่างผู้รับเหมาของ QDHouse กิจกรรมแบ่งออกเป๋นช่วงเจ๊าและช่วงเย็น กิจกรรมช่วงเจ๊าเริ่มตั้งแต่ 9 โมง QDHouse ขอเชิญพนักงานกู้คน บ่ว่าจะเป๋นช่าง พนักงานออฟฟิศ เชิญร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ กิจกรรมช่วงเย็นเริ่มตั้งแต่ 16 นาฬิกา พบกับปาร์ตี้สุดมัน QDHouse ลูกทุ่งอินเตอร์ 2022 ภายในงานพบกับนักฮ้องสาวสวย แดนเซอร์หุ่นดี และวงดนตรีสุดมัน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  กิจกรรมแลกของขวัญประจำปี๋ กิจกรรมพิเศษสุด จับฉลากรับเลย แอร์ 12,000 BTU สองตั๋ว ตู้เย็น ทีวี และอื่นๆ และก็ยังมีเกมแจกของรางวัล หนุ่มน้อยสาวน้อยตกน้ำ ปาเป้า ปาโฟม แล้วก็ยิงปืน วันที่ 28 ธันวาคม 2565 ณ บ้านสวนตะวัน SenseResort ปะกั๋นเน่อหมู่เฮา จาว QDHouse